ทำไมต้องชิดฝั่งซ้ายด้วยล่ะครับพี่ตั้มครับอ่านะครับเวลาเราชิดฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเวลาเราถอยมานะครับ พอเราถอยมาปุ๊บเนี่ย สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับอ่าก็จะเป็นขับรถเข้าบ้านนะครับที่เป็นทาวน์เฮาส์นะนะครับเดินหน้าเลี้ยวขวาเข้าบ้านครับอ่านะครับเลี้ยวขวาเข้าบ้านเรามีวิธีการกะระยะยังไงนะครับเมื่อเรารู้วิธีการกะระยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการถอยออกจากบ้านครับอ่าถอยออกยังไงนะครับให้หน้าเราพ้นประตูออกมาโดยที่ด้านหน้าเราไม่ไปครูดนะครับอ่านะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะนะครับอ่าถ้ากดแล้วนะครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก่อนกับการเดินหน้าเข้าบ้านนะครับเราจะเดินหน้าเข้ามาตรงๆนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายปุ๊บนะครับแล้วตีวงนะนะครับเลี้ยวขวาเข้านะครับ วิธีการกะระยะนะครับเราจะให้กระจกมองข้างของเรานะครับ เลยขอบนี้ขอบด้านนอกนี้นะนะครับ เดินเลยขอบปุ๊บเราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับแล้วก็เดินหน้าเข้าไปนะครับวิธีการเดินหน้าเข้าไปนะครับ ทีนี้พอเราเดินหน้าเข้าไปเนี่ยมันจะชิดฝั่งขวานะครับด้านในเราเข้าไปในบ้านแล้วมันจะชิดฝั่งขวาดังนั้นเราจะคืนพวงมาลัยช้ากว่านิดนึงนะครับเพื่อให้นะครับรถเรา เบี่ยงไปทางทางฝั่งซ้ายนะครับอ่าพี่ตั้มครับทำไมเราต้องเบี่ยงไปทางฝั่งซ้ายด้วยล่ะนะครับเราไม่จอดตรงๆไปเลยนะครับ อ่าถ้าเราจอดตรงๆได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราถอยออกเมื่อไหร่นะครับ เราชิดฝั่งซ้าย มันจะมีพื้นที่ในการอ่า หน้าเราเนี่ยนะครับด้านหน้าเราจะมีพื้นที่ในการกวาดออกมาทางฝั่งนี้นะครับแล้วเราถอยหลังมานะแล้วเดินหน้ามามันจะง่ายกว่าง่ายกว่าเราเราจอดตรงกลางบ้านนะครับอ่าทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับเดินหน้านะครับ เดินหน้าไปครับนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับไปฝั่งซ้ายนะครับให้รถเทไปทางซ้ายนะครับแล้วก็คืนล้อนะครับให้เราอยู่ให้เราอยู่ฝั่งซ้ายนะนะครับอยู่ฝั่งซ้ายของถนนนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนะครับทีนี้เราก็ดูนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่เลยขอบประตูนะครับเลยขอบประตูอันนี้คือขอบประตูหน้าบ้านเรานะครับแล้วก็อันนี้คือกระจกนะครับเลยพอเลยเสร็จนะครับหมุนขวาให้หมดเลยครับหมุนขวาครับปล่อยไหลไปครับปล่อยรถไหลนะนะครับหมุนขวาไปครับปล่อยรถไหลไปปุ๊บนะครับทีนี้นะครับเมื่อรถไหลมาครับนะครับเราจะเห็นว่าเราเข้ามาผ่านประตูรั้วบ้านมาแล้วนะครับฝั่งซ้ายด้านหน้าก็ผ่านเข้ามาแล้วนะครับเราก็เติมคันเร่งนิดนึงนะนะครับเพราะมันขึ้นเนินนะครับถ้าบ้านเพื่อนๆมีขึ้นเนินก็เติมคันเร่งครับนะครับตอนนี้นะครับรถเรายังเฉียงนะครับเฉียงเราจะเดินตรงเข้าไปก่อนนะครับพอเดินตรงเข้าไปแล้วค่อยกวาดไปทางขวานะนะครับเดินตรงเข้าไปข้างในก่อนนะครับอ่าเดิน นะครับเราจะคืนล้อนิดนึงนะครับ คืนล้อนะครับคืนล้อก่อนนะครับพอคืนล้อนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าบ้านเรานะครับ อันนี้คืออ่าขอบบ้านเราใช่ไหมอันนี้คือกำแพงใช่ไหมครับเรายังไม่เรายังไม่หมุนนะนะครับให้เดินเข้ามานิดนึงนะครับพอเดินเข้ามานิดนึงแล้วเราค่อยหมุนครับหมุนหมดครับ แล้วรถเรานะครับจะกวาดนะครับกวาดไปทางขวาครับ นะครับปึ๊บนะครับ พอกวาดไปทางขวาเรียบร้อยปึ๊บนะครับอ่าทีนี้นะครับพอรถเราตั้งตัวกับบ้านใช่ไหมเราก็นะครับ คือล้อตรงครับ อ่าคือล้อตรงแบบนี้ครับอ่านะครับมันก็จะง่ายนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันครับว่าเป็นยังไงนะนะครับ นะครับ เราก็จะอยู่กลางบ้านพอดีเลยนะนะครับฝั่งซ้ายนะครับมีพื้นที่นะครับให้เราลงได้นะครับ ฝั่งขวาก็มีพื้นที่ให้ลงได้นะครับแต่นะครับ ถ้าดูภาพรวมแล้วนะครับเราจะชิดฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนะนะครับทำไมต้องชิดฝั่งซ้ายด้วยล่ะครับพี่ตั้มครับอ่านะครับเวลาเราชิดฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเราเราถอยมานะครับ พอเราถอยมาปุ๊บเนี่ยเวลาเราหมุนซ้ายหมดใช่ไหมด้านหน้ามันจะกวาดมาทางนี้ครับดังนั้นเราจะมีพื้นที่ห่างจากตรงนี้นะครับเมื่อมีพื้นที่ห่างจากตรงนี้ปุ๊บนะครับเราถอยหลังมาเราจะได้ ออกเลี้ยวขวาออกไปได้ง่ายๆนะอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อถอยออกจะเป็นยังไงนะอ่ะไปดูกันครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูการถอยออกนะนะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับนะครับอ่าใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับ เราจะถอยนะครับถอยหลังนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ามีช่องว่างไหม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่ามีช่องว่างไหมอ่าทีนี้นะครับเราจะถอยมาตรงๆกันครับนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับคว่ำนะครับคว่ำนะครับคว่ำมาปุ๊บนะครับแล้วก็คืนนะครับ แล้วเราก็ถอยมาครับนะครับแล้วก็คว่ำอีกทีนึงครับอ่านะครับแล้วก็คืนนะครับ ขณะที่คว่ำและคืนนี่คือรถยังไหลอยู่นะนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับ ขอบประตูไหมนะครับ เราดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่ามีช่องว่างระหว่างตัวถังกับประตูไหมอ่ามีช่องว่างนะนะครับเราถอยมาตรงๆกันครับนะครับถอยมาตรงๆนะครับตอนนี้รถเราเฉียงนะนะครับตอนนี้รถเราเฉียงนะครับเฉียงกับบ้านนะนะครับนี่คือทางตรงของบ้านใช่ไหมครับ นะครับเนี่ยทางตรงของบ้านแต่เราเฉียงเฉียงอย่างนี้นะนะครับทีนี้นะครับเราให้กระจกมองข้างนะครับเลยเสานะครับพอเลยเสาปุ๊บนะครับ เราหมุนขวาครับค่อยๆหมุนมาครับค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆครับค่อยๆหมุนมาเรื่อยๆครับปล่อยรถไหลนะตอนหมุนปล่อยรถไหลนะครับตอนตอนหมุนปล่อยรถไหลนะนะครับ นะครับแล้วก็ดูนะครับดูกระจกมองข้างนะครับว่าเราเข้าไปใกล้ กำแพงเพื่อนบ้านไหมนะครับดูกล้องมองหลังก็ได้ครับว่าเราเข้าไปใกล้ประตูบ้านเพื่อนบ้านไหมนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกล้องมองหลังครับว่าเราเข้าไปใกล้ไหมนะครับดูดีๆครับนะครับพอเราเข้าไปใกล้นะครับประตูบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับประตูบ้านของเพื่อนบ้านนะนะครับเราก็คือเราตรงครับปุ๊บนะคือเราตรงก่อนนะ คือเราตรงปุ๊บนะครับพอคือเราตรงเสร็จแล้วนะครับใส่เกียร์เดินหน้าครับ อ่าใส่เกียร์เดินหน้านะปุ๊บนะครับพอใส่เกียร์เดินหน้านะครับหมุนขวาครับพร้อมกับปล่อยเบรกครับหมุนขวาครับหมุนขวามาปุ๊บนะครับอ่าให้รถเหวี่ยงออกมาครับให้รถเหวี่ยงออกมารถเหวี่ยงออกมานะครับพอตั้งตรงกับถนนปุ๊บคือล้อตรงครับอ่านะครับพอคือล้อตรงปุ๊บเราก็ไปได้เลยนะอ่าอันนี้เดี๋ยวแถมอีกนิดนึงครับ นะครับเวลาเรานะครับจะออกจากบ้านใช่ไหมครับเราจะเลี้ยวออกจากซอยใช่ไหมครับเราแย่เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายใช่ไหมครับเราแย่มาครับค่อยๆแย่มาครับเราก็มองไปทางฝั่งขวานะครับค่อยๆแย่มาครับค่อยๆมองครับมองลอดไปครับอ่ามีรถมาไหมอ่าถ้าไม่มีปุ๊บนะครับเราก็หมุนซ้ายครับหมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับ ออกไปเลยนะครับเราก็มองขวาอีกทีนึงนะครับว่ามีรถมาไหมนะครับ แล้วก็มองซ้ายครับนะครับแล้วก็มองซ้ายครับพอรถตั้งตรงปุ๊บอ่าเราก็คือล้อตรงและขับออกไปได้เลยนะอ่าประมาณนี้ครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเดินรถเข้ามานะครับเข้ามาในซอยนะครับเข้ามาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับใกล้จะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับอ่าหน้าบ้านอยู่ทางขวามือนะครับเราก็ต้องนะครับตอนนี้เราอยู่กลางเลนใช่ไหมพยายามหมุนพวงมาลัยซ้ายครับนะครับเบี่ยงออกทางซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อเราจะตีวงเลี้ยวขวาเข้านะครับอ่านะครับ ถ้าเราเดินหน้าเข้าบ้านนะครับ พยายาม ให้รถอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับของหน้าบ้านนะครับอ่าบ้านอยู่ทางขวาเราก็พยายามชิดซ้ายให้เยอะที่สุดนะครับเมื่อชิดปุ๊บนะครับชิดซ้ายเดินมาเดินหน้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็สังเกตนะครับให้ กระจกนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับเลยขอบประตูเลยขอบเสานะครับพอเลยปุ๊บเราหมุนขวาให้หมดครับช่วงที่หมุนขวาเราก็ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆนะปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลปุ๊บนะครับโค้งไปโค้งไปปุ๊บนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะคืนพวงมาลัยนะครับพอเราโค้งมาปุ๊บนะครับเราก็จะคืนพวงมาลัยช้านิดนึงนะครับเพื่อให้นะครับด้านหน้าเราเฉไปทางฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับพอรถเข้าไปในบ้านแล้วปุ๊บเราค่อยหมุนขวาให้หมดปุ๊บนะครับรถนะครับก็จะอยู่ชิดทางฝั่งซ้ายของบ้านนิดนึงประมาณนิดนึงนะนะครับเมื่อรถนะครับอยู่ชิดฝั่งซ้ายนะครับ แล้วมันดียังไงครับพี่ตั้มครับมันจะดีตอนที่เราถอยออกยังไงล่ะครับอ่านะครับตอนเช้าเราจะถอยรถออกนะครับเราก็นะครับถอยออกมาตรงๆก่อนนะครับถอยออกมาได้แป๊บหนึ่งเราหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายประมาณหนึ่งรอบนะนะครับแล้วก็ให้รถมันเฉทางฝั่งซ้ายครับนะครับให้ด้านท้ายรถเรานะครับเฉไปทางฝั่งซ้ายนะครับพอเฉไปสักแป๊บหนึ่งเราก็คืนล้อตรงนะครับก็ถอยมานะครับถ้าหน้าบ้านนะครับยาวหน่อยนะครับก็หมุนอีกรอบหนึ่งปุ๊บอ่านะครับเพื่อให้รถนะครับ ท้ายเรานะครับเฉไปทางซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับเวลาเราถอยออกมาปุ๊บเนี่ยเวลาเราหมุนซ้ายหมดเนี่ยนะครับด้านหน้ามันกวาดออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่ไปชนประตูมันจะได้ไม่ไปชนขอบประตูนะครับอ่านะครับเมื่อเพื่อนๆถอยมาปุ๊บนะครับให้กระจกมองข้างนะครับ ใกล้จะถึงขอบประตูนะครับหรือว่าถึงขอบประตูก็ได้ครับแล้วก็หมุนซ้ายหมดครับช่วงที่หมุนซ้ายหมดรถไหลมาด้วยนะนะครับปล่อยรถไหลเรื่อยๆนะครับรถไหลมาปุ๊บไหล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 ออกมาปุ๊บนะครับหมุนซ้ายหมดครับค้างไว้ค้างไว้นะครับพอรถพ้นออกมาจากด้านหน้าประตูแล้วใช่ไหมครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับฝั่งขวา กระจกมองข้างฝั่งซ้าย หรือถ้าเพื่อนๆนะครับมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะครับ ว่าด้านท้ายรถเรานะครับ ไปอยู่ใกล้ประตู ไปใกล้กำแพงของบ้านฝั่งตรงข้ามหรือยังนะครับ ก็ดูดีๆนะเผื่อมันมีกระถางต้นไม้นะครับอ่านะครับก็ต้องระวังดีๆนะครับ พอหมุนซ้ายมาปุ๊บให้ด้านท้ายเราเข้าไปใกล้ประตู หรือเราฟังเสียงเซ็นเซอร์ให้มันดังปิ๊บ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 นะเราก็ฟังดีๆนะครับ ใช้หูเงี่ยฟังดีๆนะนะครับ เมื่อเราฟังเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ คือล้อตรงปุ๊บนะครับอ่าคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยรถไหลไป พอรถไหลไปได้นิดเดียวครับ ประมาณหนึ่งวิหมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาอาจจะหมุนหมด หรือหมุนหนึ่งรอบก็ได้ก็แล้วแต่รถแล้วแต่คันนะนะครับ พอรถกวาดออกมาทางขวาครับกวาดกวาดกวาดมาปุ๊บนะครับรถกำลังจะตั้งตรง เราก็คืนล้อตรงปุ๊บอ่านะครับ พอคืนล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับอ่าทีนี้นะครับแถมนิดนึงนะครับ ตามคลิปนะ แถมนิดนึงนะครับ เราก็พอเราจอดปากซอยนะครับรถจอจ่อไปครับ ให้กระจกมองข้างเลยกำแพงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ชะโงกหน้าดูครับชะโงกหน้าดูฝั่งขวา เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมชะโงกหน้าดูฝั่งขวาว่ามีรถมาไหมมีมอเตอร์ไซค์มาไหมมีคนเดินมาไหมมีคนปั่นจักรยานมาไหมนะครับ ถ้าไม่มีปุ๊บเราก็หมุนซ้ายออกไปได้เลยนะอ่าประมาณนี้ครับพี่ตั้มหมุนซ้ายออกไปแล้วมันไม่ชนหรอครับ ไม่ชนครับ เพราะว่าตอนที่เราจ่อจอปากซองใช่ไหม กระจกมองข้างเราเลยเสาเลยกำแพงมานิดนึงแล้วนะครับ เราหมุนพวงมาลัยซ้ายใช่ไหมครับ ช่วงที่หมุนพวงมาลัยซ้ายรถมันเดินหน้าไปแล้วครับ เดินหน้าไปแล้ว กระจกมองข้างมันเลยฟุตบาทมาแล้วปั๊บเราก็หมุนหมดพอดีนะครับ พอหมุนหมดปุ๊บเราก็กลับเข้ามาอยู่ในเลนพอดี พอรถตั้งตรงเราก็คืนล้อตรงอ่าแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเดินหน้าเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ถอยออกจากบ้านนะนะครับ ก็ผมก็ทำไว้เป็นแนวทางนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับลองดูเป็น guideline นะนะครับ ลองนำไปปฏิบัติดูให้กับเพื่อนๆนะครับที่มีบ้านลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับอ่าที่เป็นบ้านติดกันนะครับ แล้วต้องเดินหน้าเข้าบ้านนะครับ เรามีวิธีการกะระยะยังไง เรามีวิธีการถอยออกมาแล้วดูยังไงว่าหน้าด้านหน้าเราพ้นไม่พ้นนะครับอ่าก็เอาไว้เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะนะครับ หรือว่าจะมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ไปพูดคุยกันใน Facebook Group นะนะครับ ส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ไปเจอกันได้ใน Facebook Group นะนะครับแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครยังไงล่ะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ